I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this.
แนวรับกลับมาแข็งแกร่งแนวรุกเต็มสูบเจ้าห้าประเด็นร้อนแรงก่อนเกมลิเวอร์พูลรับมืออาแจ็กซ์ ลิเวอร์พูลนะครับของพวกเรามีคิวต้องรับมือกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มดี เลยถือว่าเป็นเกมที่สำคัญมากๆนะครับเพราะหากถ้าพวกเขาทำได้แค่เสมอนะฮะอย่างน้อยก็ตีตั๋วเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์ทันทีและจะทำให้เกมสุดท้ายพบกับมิทิลานสามารถพักผู้เล่นตัวหลักได้นะฮะ โดยหงส์แดงเพิ่งจะเครื่องสะดุดในสองนัดติดต่อกันโดยแพ้กับอตาลันตาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและล่าสุดเสมอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้เจอร์เก้นคล็อปนะฮะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลต้องกระตุ้นนักเตะให้กลับมาเรียกสมาธิและเล่นด้วยความมุ่งมั่นในเกมรับมือกับยอดทีมแห่งลีกดัตช์ที่สนามแอนฟิลด์สำหรับวันนี้เจ้าบ้านยังคงประสบปัญหานักเตะตัวหลักบาดเจ็บหลายคนแต่อย่างน้อยๆนะฮะพวกเขาก็มีข่าวดีนั่นก็คือแนวรุกสี่ประสานทั้งโมเมซาลาซาดิโอมาเน่และโรเบโตเฟอร์มิโนพร้อมด้วยดิโก้โจตาพร้อมเต็มสูบที่จะลงไล่ล่าตะข่ายฉะนั้นแล้วเรามาดูห้าประเด็นก่อนเกมลิเวอร์พูลฟัดกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกันเลยนะครับจวดพ่อแม่แม่น้องจวด เริ่มต้นที่ประเด็นที่หนึ่งมาติฟฟามิโยกลับมาประจำตำแหน่งร่วมกันแล้วในเกมที่หงแดงบุกไปเสมอไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน หนึ่งหนึ่ง เจคคล็อปตัดสินใจไม่ส่งเจมาติฟลงสนามด้วยเหตุผลต้องการเก็บสภาพร่างกายของกองหลังชาวแคเมรูนเอาไว้สำหรับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะต้องรับมือกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ด้วยโปรแกรมที่เตะกันถี่ยิบแบบนี้นะครับนายใหญ่เชลเยอรมันก็มองเห็นว่าหากส่งเจมาติฟลงเล่นสามวันต่อเกมก็มีโอกาสที่นักเตะจะเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งแง่ๆนะฮะนั่นจึงทำให้เขาเลือกที่จะใช้งานอันโทเนียฟิลิปซึ่งไม่มีชื่อชุดลุยในถ้วยยุโรปใบใหญ่สุดนะฮะลงเล่นร่วมกับฟามิโยสำหรับในแมตช์รับมือกับอาแจ็กซ์ที่สนามแอนฟิลด์ถือเป็นเกมที่มีความสำคัญมากๆฉะนั้นแล้วการมีแนวรับที่ไว้วางใจได้เป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่จำเป็นและนั่นคือสาเหตุหลักที่เจอร์เก้นคล็อปเลือกพักมาติฟในเกมลีกในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อให้นักเตะมีร่างกายที่พร้อมสำหรับเกมนี้ขณะที่อีกหนึ่งปัญหาที่เจอร์เก้นคล็อปต้องขบคิดก็คือตำแหน่งแบ็คขวาที่ตอนนี้มีแค่ไนโกวิลเลียมที่ใช้งานในเท่านั้นเพราะเทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนยังอยู่ในช่วงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บส่วนในเจมส์มิลเนอร์ก็กลายเป็นแข้งรายล่าสุดที่อยู่ในลิสต์รายชื่อนักเตะเดี้ยงของ The Reds แน่นอนว่าการใช้งานไนโกวิลเลียมถือเป็นเรื่องที่เสี่ยงอีกครั้งเพราะเกมล่าสุดพบกับไบรตันก็ทำผลงานที่น่าผิดหวังนะครับปล่อยให้คู่แข่งมีโอกาสได้หลุดเข้ามาสร้างปัญหาหลายครั้งแถมยังทำให้ทีมเสียจุดโทษในช่วงครึ่งแรกซะด้วยนะฮะแต่เดชบุญที่นิวโมเปยิงออกกรอบไปฉะนั้นแล้วการที่มาติฟกับฟามิโยยืนคู่เซนเตอร์แบ็กน่าจะทำให้เกมรับของทีมเหนียวแน่นมากขึ้นนะฮะโอ้ ประเด็นที่สอง งานนี้ต้องพึ่งสี่มหัศจรรย์ลงเล่นพร้อมกัน แมตช์ล่าสุดเจอร์เก้นคล็อปเลือกที่จะ drop ซาดิโอมาเน่เพื่อให้นักเตะได้พักอย่างเต็มที่ หลังจากที่กรำศึกหนักมาหลายนัดติดต่อกัน โดยจับโรเบโต เฟอร์มิโน โมเมดซาลาห์และดิโกโจตะลงทำหน้าที่เป็นสามประสานในแดนหน้า และก็ทำงานได้ดีเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับกุนซือเลือดดอยส์จับมาเน่ลงเล่นในครึ่งหลังแทนบังโมเมื่อเกมผ่านไป หกสิบ กว่านาทีแต่สำหรับแมตช์กับอาแจ็กซ์แน่นอนว่าลิเวอร์พูลต้องการอย่างน้อยแค่ผลเสมอเพื่อการันตีตั๋วไปเล่นในรอบน็อกเอาท์ในถ้วยยุโรปใบใหญ่สุดแต่เพื่อโอกาสที่จะเป็นแชมป์กลุ่มดีมีสิทธิ์ที่สาวก The Kop จะได้เห็นฝาโบหรือสี่มหัศจรรย์ลงสนามพร้อมกัน มีความเป็นไปได้อย่างมากที่เจอร์เก้นคล็อปจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในแมตช์นี้โดยงานนี้บอกเลยว่าหงแดงคงจะต้องกดอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมให้อยู่หมัดเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปกังวลในเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่จะต้องพบกับมิทิลาซึ่งจะย้ายไปเล่นในสนามเป็นกลางที่โบรุเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งแน่นอนว่าการใช้สี่แนวรุกในแมตช์นี้ก็ทำให้คู่แข่งเล่นเกมรับรัดกุมแต่คนละนั้นการที่อาแจ็กซ์จำเป็นต้องคว้าชัยชนะให้ได้เพื่อเพิ่มโอกาสในการผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเช่นเดียวกันดังนั้นการใช้ผู้เล่นเกมบุกแบบเต็มสูบก็อาจจะส่งผลดีต่อเจ้าบ้านได้เช่นเดียวกันนะครับโอ้โหสี่ประสานลงจวดแน่นอนครับ ประเด็นที่สามโชต้าชื่อนี้คือความหวังใหม่ ตอนนี้หากมองถึงนักเตะที่ฟอร์มร้อนแรงและไว้ใจได้มากที่สุดในเกมรุกก็คือดิโก้โชต้าเพราะนับตั้งแต่ที่นักเตะย้ายมาจากวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์มาสวมชุดลิเวอร์พูลเจ้าตัวก็ฟอร์มฮอตเหลือเกินโดยโซยไปแล้วถึง เก้า ประตูจากทั้งหมด สิบสี่ แมตช์ที่ลงเล่นให้กับต้นสังกัดในซีซั่นนี้ ฟอร์มการเล่นของหัวหอกทีมชาติโปรตุเกสต้องบอกว่าเสด็จสลาไปเลยอีน้องประทับใจสาวก The Kop จริงๆเพราะเขาซัดประตูจากการลงเล่นจังหวะ open play ได้เหนือกว่าบางโมและมาเน่ซึ่งแสดงเห็นว่าดิโก้โจต้าเป็นนักเตะที่มีความเฉียบคมอย่างมากในทุกๆจังหวะ ขณะที่ซาร่ายังคงรักษามาตรฐานที่ดีในการยิงจุดโทษเพราะเขาซัดเข้าไปแล้วถึง ห้า ประตูส่วนมาเน่ก็มีความว่องไวและสามารถปั่นป่วนเกมทางริมเส้นได้ดีเยี่ยมฉะนั้นการที่เจอร์เก้นคล็อปเลือกใช้ดิโก้โจต้าลงสนามเพื่อสร้างความแตกต่างในเกมรุกจึงเป็นแนวทางที่ทีมมีโอกาสได้ประตูมากยิ่งขึ้นอย่าลืมนะครับว่าดิโก้โจต้าเป็นนักเตะที่มักยืนอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอบางครั้งยังมีทักษะในการวิ่งหาพื้นที่ว่างในกรอบเขตโทษอีกต่างหากและที่สำคัญความสามารถเฉพาะตัวในการกระชากบอลเข้าไปยิงประตูก็มักจะมีให้เห็นบ่อยๆดังนั้นนี่คืออาวุธลับสำคัญที่เจอร์เก้นคล็อปนำมาใช้เพื่อเผด็จศึกอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในเกมเกมนี้ ประเด็นที่สี่แดนกลางยังต้องพึ่งจอร์จินโญ วาเดดุม สถานการณ์ในเวลานี้นะฮะลิเวอร์พูลต้องเผชิญกับปัญหานักเตะบาดเจ็บระนาวหลายล่าสุดก็คือเจมส์มิลเนอร์ทำให้ตอนนี้แดนกลางของหงแดงมีตัวเลือกไม่มากนักเพราะนาบีเกต้าก็อยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายทำให้โอกาสเป็นไปได้สูงที่จอร์จินโญ วาเดดุมจะทำหน้าที่บัญชาเกมในแผงมิดฟิลด์ สำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมที่เพิ่งลงเคาะสนิมเป็นตัวสำรองในเกมเสมอกับไบรตันงานนี้เจอร์เก้นคล็อปก็คงต้องจับกัปตันเฮนโดลงมาคอยคุมแดนกลางให้กับทัพเดอะเรดในส่วนอีกรายมองซ้ายและขวาแล้วน่าจะเป็นหน้าที่ของเคอร์ติส โจนส์ขณะที่เตียโก้อาคันตราก็คงต้องนั่งดูเพื่อนร่วมสังกัดลงสนามต่อไปโดยนักเตะอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายจากอาการบาดเจ็บและนายใหญ่ชาวเยอรมันก็บอกไปแล้วว่านักเตะต้องใช้เวลาอีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ถึงจะกลับมาสวมสตั๊ดไร้มนลูกหนังอีกครั้ง เช่นเดียวกับอเล็ก อ็อกเล็กชุมเลนและเชนันชากิรีที่ยังอยู่บนเตียงคุณหมอนะครับมากกว่าลงมาเล่นในสนามซ้อมอีกต่อไปหลายสัปดาห์ถือว่าเป็นโชคร้ายสำหรับลิเวอร์พูลจริงๆที่เจอปัญหานักเตะเลี่ยงเยอะแยะทั้งแผงมิดฟิลด์และกองหลักนะครับโอ้เจ็บหลายอีดีพ่อแม่พี่น้องเงิด ประเด็นที่ห้าชัยชนะสุดสำคัญเพื่อโอกาสเป็นแชมป์กลุ่ม แน่นอนนะครับว่าสามคะแนนในเกมเกมนี้มีความหมายกับลิเวอร์พูลมากๆเพราะหากพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้นอกจากจะเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายแล้วยังเป็นการเพิ่มโอกาสของพวกเขาที่จะคว้าแชมป์กลุ่มดีอีกด้วยนะครับซึ่งจะมีผลต่อการจับฉลากในรอบต่อไปทำให้ทีมมีโอกาสได้เจอกับคู่แข่งที่ไม่หนักมากนัก แต่กระนั้นแล้วหากพวกเขาทำได้เพียงแค่เสมอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแม้ว่าจะได้ตั๋วไปเล่นในรอบน็อกเอาท์ก็ตามแต่การที่จะได้เป็นแชมป์กลุ่มหรือไม่นั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันคู่ระหว่างอตาลันตากับมิทิแลนด์ซึ่งหากทีมดังจากเมืองแบร์กาโมแพ้แน่นอนว่าแชมป์กลุ่มเป็นของหงส์แดงทันทีเพราะ head to head ดีกว่าแต่เพื่อความชัวร์นะฮะคาดว่าเจอร์เก้นคล็อปคงสั่งลูกทีมปิดบัญชีอาจจะให้สิ้นซากไปเลยจะได้ไม่ต้องมาลุ้นแชมป์กลุ่มให้วุ่นวายนะครับและจะได้พักในนัดต่อไปสำหรับนักเตะที่ลงเล่นที่ยิบแบบนี้นะฮะจะเป็นการที่ดีกว่าในนัดนี้ถล่มให้ขาดขาดไปเลยนะครับ นี่คือห้าประเด็นก่อนเกมนะฮะลิเวอร์พูลของพวกเราในเกมเกมนี้เอาจริงเอาจังนะฮะเรียกได้ว่าใช้ตัวจริงลงเล่นเลยนะครับวันนี้มีไลฟ์สดเชียร์ไปด้วยกันนะครับโดยแอดมินให้สกอร์คู่นี้หงแดงลิเวอร์พูลชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับออกมาจวดกันครับพ่อแม่พี่น้องตีสามนะฮะตามเวลาประเทศไทยส่วนการเข้ารายการนะฮะก็คือตีสองสี่สิบห้านาฬิกานะครับพอกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจวดอย่างเดียวซาดหนาบ่มีดอกซาดนี่จวดอย่างเดียวจวดพ่อแม่พี่น้องจวด